มาแล้ว House Coffee โห เป็น House น่าจะปิดนะครับ มีของเก่าสะสมจักรยานนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นโรงสีข้าวนี่ โอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆ มี ชุดยาโบราณนะครับ มีชุดแก้วแม่เจ้า โอ้โห มีห้องน้ำด้วย โอ้ยสุดยอดครับ มีห้องน้ำบดีฮีเลย เฉพาะพนักงานนะครับ โอ้ไง ดูเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ ใกล้ชิดดาลี่ มีหวี มีชุดจานชามช้อน นี่อะไร มีเคียวเกี่ยวหญ้าหรือเปล่าเนาะโอ้โห และเลยถัดมาหน่อย ตรงจุดนี้ก็เป็นเบเกอรี่แน่ๆเลยใช่ไหมคะ นี่ โอ้ ร่วมสมัยมากเลยนะครับ เป็นชุดของฝากชุดเบเกอรี่ของทางร้านนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ยินดีครับ ดูเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครจะไป ค่ะของฝากอ่ะสรุปให้พี่ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้าง พี่ควรมาถึงปุ๊บ สิ่งที่พี่จะต้องเลือกได้แค่3อย่าง แล้วหนูจะ present
เป็นเค้กกล่องแล้วก็ขนมเปี๊ยะค่ะลูกค้า
เค้กกล่องขนมเปี๊ยะพาไปดูหน่อย ไป
ได้ค่ะ
ลุยถือด้วย ไป ทำไมต้องเค้กขนมเปี๊ยะ
เพราะว่าอร่อยค่ะ แล้วก็สูตรไม่เหมือนที่อื่นด้วยค่ะ
เป็นยังไงครับ
เนื้อแป้งจะแบบไม่แบบ ประมาณว่ามันนิ่มค่ะลูกค้า มันไม่เป็นโพรงด้านในอะค่ะ แล้วก็มันอร่อยด้วย
โอเค ไปอย่างที่สองครับ
จะเป็นขนมเปี๊ยะนะคะ ลูกค้า
ขนม
จะเป็นขนมเปี๊ยะโมจิไดฟูกุนะคะ
อ๋อนี่ทำเองเลย
ตัวนี้จะขายดีนะคะ
ทำเองด้วย
ใช่ค่ะ
แม่เจ้า ข้อจุดเด่นของเขาคืออะไร
จุดเด่นคือแป้งนุ่มค่ะ แล้วก็ไส้เยอะ
อย่างที่สามครับ
ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
โอ้โหทำไมวนอยู่แต่ตรงนี้ไม่มีทางอื่น
ตรงนี้เป็น
ไฮไลท์สำคัญแล้วอ๋อไฮไลท์แล้ว
ใช่ ตัวนี้จะเป็นเปี๊ยะไข่เต่านะคะลูกค้า
โอ
ด้านในเป็น้ไส้ถั่วไข่เค็มค่ะอบควันเทียนด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น
โอ้จะหอมเลยงั้นน่ะโอ้
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะแถมถุงกระดาษไปด้วยนะคะ
โนโน ไอ้ยะทั้งหมดนี่3กล่องทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ตามกล่องอันไหนคะ
3กล่องก็มีที่หนูอธิบายเมื่อกี้ที่อธิบาย
อันนี้กล่องละ100ค่ะ
100
อันนี้190ค่ะ
190 290
อันนั้น 120 บาทนะคะ
120ประมาณ330 350 บาทสำหรับของฝากที่ใครจะเดินทางมาที่
ใช่ค่ะ ลิกอคิวคูตอนค่ะ
ขอบคุณครับจบ